กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องประสมองสุบอน บ่มีหยังกินเนาะสิพาไปตึกแหอยู่หนองนั่นแหละ ตอนแลงๆมันก็สีมืดๆแหน่กล้องก็ได้ ผมก็ยาวแล้วแหละยังบ่ได้ตัดอยู่ เฮาหาอาบน้ำอาบน้ำแล้วเฮาหักสิบ่ได้ลงดอกสิให้อีพ่อลง อีแม่ถือกระถางมานำหลัง มันมัวๆเนาะกล้องเฮาก็ได้โทรศัพท์บ่ดีปานใด
มาตึกป่าเนาะ ค่ำจังได้หากินเผื่อเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
มัน
บ่มีหยัง
ยากเวียกมันบ่มีของกินก็เลยไปตึกแหในหนองโลด
อืม บ่มีหยังเลยมาหาตึกป่านี่แหละ บ่มีหยังเลยเด้สิกินหยังค่ำ
ไคแต่ปลาเฮามันใหญ่ไว
แต่สิได้บ่เท่านั้นแหละ
อย่าปากสิ
จนตำโป่งเลย
ปากของเขา
ปากก็บ่ให้ปากพี่น้องเอ้ย
อ่า
<laughs> จันปลาไป
ปลามันรักเนี่ยพี่น้อง
ปลาก็รู้จักควบพี่น้องเอ้ยล่ะ
เอามา
มันอยู่พื้นได้เขามามันบ่อนเขามาที่นะก่อนเนาะ
มันเป็นอาหารนะอาหารคือ
กำลังเข้ามาปลากำลังเข้ามา
ตัวใหญ่นะมันมามันบ่บ่อย
เบิ้งอ้าว ได้รับบาท
บ่มีของกินเนาะ
ใช่
อ่ะ
ใส่เบ็ดกบกะ แพงเม่นใส่ห่อข้าวแหน่ใกล้สิฮอดห่อข้าวอีกแล้วห่อข้าวสาก อีกประมาณสองมื้อ ก็ฮอดบุญห่อข้าวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยกบที่เฮาใส่เบ็ดมาก็เลยแพงเม่นใส่ห่อข้าวแหน่
ไว้ใส่ห่อข้าวแน่
หากเฮายังสิไปใส่อีกดอกประมาณ ถ้ามันยังแดดอยู่ก็สิไปใส่เติม อากาศยามแลง
กินหน่อยหน่อย
เงียบ มืดสลัว งัวเฮากับตัวหนึ่ง มือบัง
อิสระ จ้ะ อ่ะ
ใครแต่มันบ่กินข้าวนะงัวน้อย
เอ้ย
ลาม
อืม บางที่น้ำถือฟ้าจะ ก็ต้องไม่ถือ
เอาแหละคือว่าเอาฮื้อขึ้นเบิดแต่ใด
โอ้ยกระสันมันกระถือแล้ว
โอ้กระทั่งมันก็ถือแล้วมันแหได้บาดในปาน
อืม
ถือตัวเดียว
สองสามตอนนั้นไม่ถือชาม
เอาทางมาไหม
ตัวน้อยอยู่จ้ะ
พอดีทำนี้แหละ
อืม โอ้
ปลาตะเพียนมาจากไหนนะ
อ่ะเฮ้ย
บ่ มาตะเพียนเนาะ
ปลาข้าวมันน่ะตัวน้อย
อืม
ยังหน่อยบ่เข้ามา
เฮ้ย
อืม
ถือจะล่ามแฮแล้วบ้าน
จะปาเชจะปา อ่ะตัวนี้มาคือพอดีแรงบ่ซาจีโตแบบของ
โอ้ยโอ้ยสิตาย
ปลดยากได้แฮบ่จอยนี่มัน
นี้ หัวอันเจียวเลย
อืมเจียวแห้งอะไร
กับสลับ บ่ตึกสิไปตองตึกบาทเดียวบาทที่สองพอดีเพะ นี่นะ ตึกก็แม่ตัวว่า ปวดเฮ้ยปวดคำจะไปกินเนาะได้ได้ได้สักตัวก็ได้
โอ้ย
บาทแรก
อืม
หาก็ได้สามตัวนี่
มาเลย ใครยังไม่ถึง
ขามมืดแล้วเนาะ
ปวดเฮ้ย พวกแมวมันจะผูกมันเธอกันนะบ่
บ่
ที่ปล่อยมันลูกอ่ะเถอะ
ห่วยมันบ่เข้า
มันบ่แล้วมันเคยเลยนะ นอกเกาะไปแล้ว
เปลี่ยนสายฟืนสายไฟเห็ดให้ไฟแตกไฟยัง หรือว่าไฟหัวไหล เอ่อสายไฟเก่าๆคือๆออกมาใช้แล้วนะมันก็เหตุให้ อ่าช็อต
คำเลย
อ่าเนาะหรือว่าไหม้ไปทั่วที่นั่นเนาะ
อืมไม่เถอะ มัน
อ่ามันบ่ก็บ่ทันมีดอกบ้านเฮาเนาะแต่ว่ามันก็บ่ทันเกิดแต่ว่าคืออื่นก็ได้ยินเกิดขึ้นมาแล้วว่าใหม่เฮือนใหม่ซ่านใหม่อันนั้นใหม่อันนี้ อ่าก็ย้อนว่าไผนี่แหละเนาะอันนั้นเฮาจังว่าแจ้งให้บรรดาท่าน อ่าแต่ละครอบครัวนั่นให้เข้าใจนำกันให้เบิ่งให้แยงให้ เอ่อเวลาเจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานหน่วยงานไฟฟ้าเขาลงมาเนาะเฮาก็ต้องตรวจสอบนำเขาเบิ่งเนาะมันเป็นจังไดเนาะ
เป็นได้อีกเฮ้ยสลามบ่ สิบ่ได้อยู่บ่จัก
จะโตเนาะ
อันนี้เฮาอยากแจ้งบรรดาท่านคนนั้นเนาะ
อืม
ที่ออกหมดออกที่ออกบ่
สลามบ่
บ่ถึงทำแบบนั้น
เด้
นะพ่อ
มันค่ำเลย
เนี่ย พ่อเฮ้ย
ได้สามสี่โต
สี่ตัวพอดีกิน
สี่ตัวพอดีละสามคน
นะ
เดี๋ยวพาเอาลงไปไก่มันสิเต้นลงน้องอีกซะแล้วนะ
ว่าคันห้ามบ่เพื่อก็สิได้สิได้บาทเดียว ตึกตักตึกตัก
บอกมันถึกสลามเลยตอน
โอ้ตอนเฮาเกลือน่ะวางแรงน่ะของเฮาเกลือก่อนเนาะปลา
อ่ะ บาทเดียว
ผู้ท้องเพ
ว่า
อืมเฮาเกลือจนอิ่ม
นั่นแหละ
เดี๋ยวมื้อเฮ็ดกินบ่แล้วบัดนี้
ถิ่นมายัง
โอ้ ขึ้นมาแล้ว
แมวมันบ่ฮ้อนบ่เนาะมันก็นั่งข้างเตาคักแท้
ไปจำนวนในเตา
มึงว่ามันสิเค็มมันสิอันนั้นว่า ฮะ
อิหยัง
แค่แต่มันเค็ม
บ่เค็มดอก
บ่มีหดเกลือจ้ะ เกลือมันออกมาปีเบิดเลย ทำไมฮอดบริษัท
สุกแล้วเนาะปลากะมาได้มากินข้าวนำกันเบิดสุขุทุกคนกินข้าวแลง กินข้าวแลงกับบ่แลงนั่นแหละจักแม่นจักโมงล่ะ
เอาเยอะมาเคือน
เอาอยู่เลย
มีหยังหน่อไม้ต้มหน่อไม้แล้วก็แจ่วแล้วก็ปิ้งปลาหั่นแหละ
มาเชื่อคืนนี่ จุดเทียน
มาเด้อกินข้าวนำกันทุกคนทุกคน ของกินก็ตามเห็นนั่นแหละ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันบัด หากันแล้ว เพื่อจะได้กินน่ะก็ได้
ปิ้งปลาเลยพี่น้องเลย
ออกไปตึกป้าน่ะก็ข้างหมอขาวป้าไว้ในไผ่พี่น้องเอ้ยพากันออกไปนำกันเบิดสามคน
ต้มน้ำมันนี่
<laughs> เขาไม่ไม่ช่วยเขา งัว
มันเนาะ
เออ
งัวควายก็บ่หลายดอกหักแต่ว่ามันบ่ไปนำกันเนาะควายกับงัวมันเลี้ยงกันบ่ได้ก็เลยว่า
แยกกันเลี้ยง
ไปแยกกันเลี้ยงซะ มันก็เลยเป็นอันยาก
กิน
อาหารบ้านเราก็มีแต่หน่อไม้แหละ
หัว
อืม
กินปลา
น้ำแม่ก็หลายแต่ยามนี่แหละ
ยามแลงก็บ่มีสิกินคือกัน
<laughs> ยามแล้งก็บ่มี หาสิแกงก็ยากคันยามแล้ง
อืม ยำมันอึด กิน
มันมันแมวนะคะ
หายเลย กินปีปลาเนี่ยอืม
บัวแต่หน่อไม้และคันยามแล้งอิหยังก็หาอึดเบิด
น้ำแต่กระปู
อืม
นับ
เขียด
กระปูกับคุดจนหูมองหมดแล้ว
อืม ใช้หน้ายังขาดเลย
อืม
เป็นหูกบ โจกขึ้นมาตัวน้อยๆเนาะ
ฮะ
โจกขึ้นมาตัวน้อยๆ
ให้แต่ปลามันก็มันเนาะ
อืมมัน หอยหยาบมันนั่นแหละ มันขึ้นเลยเกลือ
เห็นบอก
อืม
กกกันยังบ่เห็น กกกันจะบอกว่า
ปลามัน ตึกมันถือชนะมัน
มันอยู่ป่ะ
หา หามันเลาะหนองมัดเนาะ ก็แพ้ก็ลูกเบาเนี่ยมันลงมาไว้ ปลาจีนหัวประทัดมันต้อง ให้ลงให้สะ เพราะว่างง่ายก็ได้แล้วมันมันปลามันลง จบใหม่นั่นมันแสบ
คือบุกินแกงใหม่คือ
อ๋อ
กับปีปลา มันเขาแบบนี้เขาก็บ่ใหญ่จะมาซักแล้ว ปลาปลาแม่
น้องมาน้อง
ปลาเลี้ยง
มาน้องมาครับ น้องห่างมันใหญ่เลย ขนาดอยู่เฮิงหัว
อันนี้เฮาว่าต้นน้อย
อืม
อืม มันบ่ถือตัวใหญ่ๆพวกปลาจีนพวกปลา
อืม
ปลานวลจันทร์บ่เห็นเลย
มันกันอยู่ลุ่มนะมันจัน น้ำพดจวด
น้ำเพาะ
นวลจันทร์น่าจะใหญ่ครับว่ะ
เขามาปูตัวไหนก็นี้
อืมปลาละบลายเลย อืมปลาละ
แปดทง
อืม
หักหลายได้หักหลาย
ลายอยู่
ทงละร้อยไปยักปลาทงกะ
อืม
ตัวมันใหญ่คือลายได้เลย มันใหญ่เร็ว
โอ้ยมันเป็นแผ่นอยู่ข้างล่างงอมแงะงอมแงะงอมแงะ มันเหมือนรักกับปลาของเราได้
บ่รักนั่นได้ตึกเอา
มันรัก
ทำรักแน่
ตึกจะมาแล้วเถื่อแล้วมันก็รักอ่ะ
เราทำรักแน่ทำนั่นแหละ มันจัง เนี่ย เอาซื้อข้าวเนี่ยบริกิน
สิเบ็ดแห่งแล้ว
อืม บริกินนะสิเบ็ด
ไปเลี้ยงงัวเหมือนบ้าเหรอ
โอ้
นี่ทำแดงเลยเป็นอย่างติดเลยไม่เห็น
ได้นะ
ค่ะ มันเหมือนอย่างที่ติดแต่ที่พ่ออยากกินเลย
เนี่ยอะไร ยังไงได้ เนี่ย เฮ็ดปานนั้นประกอบกันยัง บ่พอกินยังสิบ่เฮ็ดจักดิ อืม นั่นก็ได้เกี่ยวข้าว
อีกสักเดือน
อืม
สอง
อีกประมาณสองเดือนเกี่ยวข้าว
อืม
พอดีแหละก็งัวเธอเฮาสิล้วนนิดหน่อย
ฝนก็ดีแต่ยามเกี่ยวข้าว
น้ำดำไม่จะดูดกับตกกะ เอามากินเถอะ เขาดำแต่เขาปีเขาใส่เขา ก็ข้อหก เนาะเฮ้ย จะว่าเนี่ยนะ
ฮะ
เขาก็ข้อหกมาจากอัน มันหากระชอด
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวท่านผู้ชมไว้ไปพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี
สบายดี